ระเบิด สวัสดีครับ พ่อครับโหน่งออริจินอลอีกแล้ววันนี้ โอ้ ดึง โอ้
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้กิ๊ก
โอ้ยบ่จิกบ่ได้เหี้ยดอก
มีเผา
ป่าเผาเขาเผาไว้บ่ บ่แม่น ฮือขึ้นมาบ่ ได้ที่ลูกเหี้ย <laughs> ปากสีกม่วนได้โตเบิดบ่
โอ้โหการหมดไฟหมดแล้วปลาเรา
เนี่ยครับ
วันหยุดครับวันหยุด วันหยุดครับวันหยุด จัดไปหนึ่งโบก
ธรรมศาสตร์
ให้บักได้เลยคือสายาหัง
เพิ่มพายากินดิ
โตกูมีครับ ตองก็ได้
ขี่เราขนาดเนาะ
ก็อย่า
เอา
แล้วต้นไม้
ปาด
มึงตึกน้ำมึงแจกขึ้นนี่
กิ๊กบุหอ
ป่ามันอยู่ข้างในไหม
มันเลิกอยู่นี่ทำตัวนี้นะ
โอ้ห่วงนะ <laughs> เงาเลย
ฟองกัน
โอ้ยอยู่ตีนแฮ น้อง
กิ๊กนี่สิ
เฮียท่านลงอยู่
จิกมาเด้อน้ำป่นมาเด้อ โอ้ยเละหมด
ตัวใหญ่ตัวนี้
ที่เรียนมาฟังนี่
กิ๊กล่ะ
โอ้ที่ตมเลิกทวงนี่
โอ้ยมันดึงแหขึ้นมันที่หัวพ่อบ่
เถียงกันอยู่ ฟัง
บ่เอากับบ่ได้แล้วถึงตายละ ปลาสลิด
โอ้นิ่งเหรอ
อืมตีมันนี่ปลาดุก
เอาไหม
โอ้ยปลา
เอ้ยปลาดุกตัวห้าฮักเงียงเรียบร้อย
ปลาเข็ง
เอาไหม กลางเฮียเขาเชีย
บัว
ฮือ
นี่บัวมึงชูนเอาไว้เห็น
มันคือมันนี้เหรอแมวแก่เข้านี่ตรง
ไปแล้วบ่ ติ๊กเป็นละสองผืนดิ
งงก็ได้
มาที่ได้แล้วนะครับนี่
ครับพี่
เกาขี้
ตัวเขาก็ขี้แห่เลยโอ้ยคุณอ่ะ โอ้ย
น้องๆหมดแล้วตัวนี้
เอาคืนเอาคืน
ปลาคอ ปลาคอเฮ้ย
โอ้โหยัง
เอาไว้โน
ไปสิมุดได้
เจ้าพ่อครับ
ปลาตัวเก้านี่ ใส่
นี่แหละลงไปน้ำตีนกู
ห่างเลย
นี่แหละจับจับขาก็ลงไปเออ
นี่เอ๋มึงปล่อยเลย
ปล่อยมึงบ่ต้องมันลงยาก
มึงย่างออกรวด
เฮ้ยเอา
เออ
หาบ่เห็นนะ มีละที่มีละ
ใส่ปลาโค
หันละ
มันมี
เบื่อปล่อย
มันไปบ่เร็วซ้ำดิ
โอ้
เอ๋อยังบ่เสือกกูอีกอยู่
ว่าจับบ่ได้มันมื่น
มีปลาตัว เหยียบหาเลย
โอ้ย ให้งมให้มุดเอาปลาปล่อยป่า
โอ้
เฮ้ย
ย
ไปไปแล้วนี่
บ่หนามันอยู่นี่
ปลาตัวนั้นได้นี่
เห็นว่าก็ได้
เป็นมีลง
ไปลุกไปดันเถอะ หางมนั่นเนี่ย เบ็ดกอแขนผู้ละอัน ไปรถพิกอัพไปเลยบาท
ลองเดียวกัน
เป่ง
มันบ่ขึ้นแมวอยู่แถวแจ
ห่วงลางของ
มันแจนี่ก็แจนั่นแจนั่นบ่นี่ดอก
เออ ม่อนอยู่หางเลย
อยู่หางปลาดุก
หางหรือหางหนู
หางปลาดุก
โซแดนนงอลิจินอล ซีดบึบบึบบึบใส่มือคากิเดียว
ลุกตัวนี้บ่รอดแรดรอดแรดนะ
ปลาดุกเลี้ยงวะ จักตัวอยู่หั่นน่ะ
ก็แทบใช้หมวกเจ้า
กวมคักแท้ที่จะอยู่บ่ โอ้ยเงี้ยยังบ่จม
ก็คือหมวกใหญ่อยู่มันนอนอยู่ไหว
สองบุยเลย
โอ้อยู่ครับอยู่อยู่ครับ
ยิกอีกบ่
อยู่อยู่ไอ้ยโอ้ย
เสียดมึงอีกก่อนอีกก่อนกันว่าอยู่นะ
โมยาวเลยตัวนี้ตัวสั่น
อืมตัวแม่
โมคือตัวมุกี้นี่
อืม
ฟองช่องอันนี้
บ่แม่นมันสองตัวบ่จักมันบ่อนซ้อนกัน
โอ้เจ็บท้องเลยว่ะ ขี่ไว้เรียบขี่ลงน้ำนี่ ขี่ลงน้ำ
ผู้ดำดาก
ใครอยู่แต่เก่งในไปอยู่ คือจะพูดหรอก
ลูกค้าหูเอียน
บอกว่า
ตัวกู
บ่บ่ครูอีหลีต่ำอยู่ ขันว่าค่ากล่องมุดน้ำแล้วเมื่อกี้
วัวข้างข้ากล้อง
เห็น ปานห้องหมกเป่าแห้งซ้ำกระดงหาอยู่สามคนบ่พอบาดสิพ่อเลย
ตรวจปวดตรวจดี
โอ้โห
อะไรกันครับนี่
เสียงอยู่ในน้ำน่ะ
เกินไปมาก
เหม็นคือกันเด้ออย่าว่าเด้ออันบุยขึ้นมาน้ำมันเหม็นเลย ตัวตัวน้ำมันเหม็นคือกัน
คืองานสมัครเลยเว้ยนะ
มันบุกขึ้นมาเนาะ
โอ้
จะดังออด
ตัวของแม่โอ้ย
อย่าว่าเด้อตัวตัวน้ำมันเหม็น ลองมันขึ้นแหละ เหม็นจนขึ้นบ่ว่าเป็นปลาดุกงองหัว
โอ้ยบ่เห็นบ่เห็น
บอบอมันอยู่ในแห เฮ้ยตัว
หางมเนาะ เอาเด้อแมว เดี๋ยวไอ้สิโจก
ขึ้นข้างหลังพุ่นแจ๋พุ่น
ระวังหัวแตกด้วยแถวราชมีแหกูดิ
โอ้ยตัวมันไปเส บ่มีออกตัวนี้
หมุด
โอ้ โอ้โอ้ไปแล้วไปพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวคอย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 
โอ้นี่นี่
เอาแม่น้องมุดไหม
โอ้ยบ่มุดแล้ว
นี่นี่ออกพี่ออกพี่ เอาเหยียบแล้วเหยียบแล้วเอามามาเอาละเม
โอ้ยบ่มุดแล้วเว้ย
ไอ้ตรงตรงเอานะ โอ้นี่แม่
ยากดิ
เอาตีคอยังเจ้าป่าให้ก่อน
อู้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 
โชว์หางดอกนี้
โอ้ย เอาปากกูพูด
เงี้ยโลดตุ้มเงี้ยโลดพัดพัดพัดขึ้นมาตุ้มเงี้ยโลด คันโลหะน่ะ
เอาปากกูพูด ยังมาแล้วยังมาแล้ว
ระวังบ่
ว่ามึงนองลัดบ่ลัดบังห่านี่
ลาดน้องเหยียบไปเลย
เหยียบยังบ่ทันได้เหยียบยัง
ตุ้มเนี้ยขึ้นมาโลดโลหะ โอ
เบิ่ง้หางเลย โอ้แน่
เด็ดหลุดเลยนะ
นี่ละบักโลหะนี่ละนี่ละ
น้ำโบกบ่เอาไปขึ้น
บอลมีตัวนึงอยู่จูนอยู่หันน่ะ
เอ้ามึงหนวงไปนั่งยังบาดเหนียว
ตากเหี้ยอยู่ แง่แง่บ่แหงแตกเชื่อ ซื้อไปมาได้โอ้ย
โอ้ยตรงขึ้น
ยกเอาคือเขาอะนะ
อืมที่จะหกตัวโต
โอ้ยข่อยบ่เทียนเลย คือปลาดุกตัวก็แจ็คไผสิเป้าให้อะนะ
โอ้ยอย่าดีมีเอามาน้ำนี่ไหม
เอ้าลง
ว่างของใหญ่
จนตายให้ป่านะ
กูตายเสียงก้อยมึงเนี่ยพุ่นน่ะ
เนี่ยเห็นบ่ว่าหัวบ่อยากเอาใส่ของ
เอ้ามันมันจากเมืองป่าตายเนาะ
บ่กล้าเด้ย่านได้ปล่อยป่า
อยากถ่ายคลิป
เทพพจน์
ว่าอันนี้ว่านี่ดอกอันเพื่อนถือขวดยกกันไหม เลี้ยงยกเอง
เดี๋ยวมาครบเบิด
ขันนั่นน่ะลอก กินเหล้าเนี่ยกิน น้อง
อ้าวหนุ่มคือว่า
จะสูบดิ
อะไร
หักเงี้ยงนี่นี่
เนี่ยมึงหาเงี้ยก่อน
เซาเซาเซาตึกเซาตึก
งมครับงมงม
ป่ามีเลย
โอ้ยบ่หาเขียวอย่า
ซูนอยู่บ่
อืม
งัดใส่ของเดียว
ที่ออก
เที่ยว
คิดใหม่เนาะ
ฮะ
เที่ยวคิดใหม่เนาะ
บ่ว่าบาทล่าง ไอ้เป็นคนอันนี้ หักแล้วบ่เงี้ยงหักแล้วเอาจับเลย
พี่โต้ง ไปวะ หุ่นนะ
อยู่นี่เหี้ยบ่ กูแค่ตัวต่ำแขนกูเลย
ตีน
เฮ้ยแต่มึงปล่อยหินทำบาปบ่ลง
ดึก
เต็มกล่องไหมฮะ เวลาดีดน้ำ
ไปยัง
บานบานบาน
ตัวฮักเงี้ยงนะครับ
แม่นบ่ โอ้เซ็ตอีหลี
ลอกแห เอาลงเอ้ย จุดระเบิด ลอกแห เอาลงเอ้ย จุดระเบิด
เหี้ยหาบ่อีก หาตัวซ้ำกูนี่มา
กันน้ำเนาะ
หลายคนหลายเปลี่ยนเลยเนาะ นี่แม่นอัน มันเบียด
เก็บไปที่ที่เรียนเลย
เบิ่งเสียนเพิ่นว่า <coughs> บ่ใส่แหก็ได้
ถือมาตากไว้แล้วไม่แห่ดิ
ถ้ามันนักพูดดีนะ
พ่อวะนี่ นี่แห
บ่ต่ำเลย
มันมากรอบง่ายดิ
มันมีงาใหม่เศร้า
ต้องใส่เวลาสักหน่อยครับ
อินเกียร์ลงหัวจานน่ะยังปุ่ง
แต่จะเขี่ยเลย นั่นเขี่ยกัดตีนเลย จุระเบิด ตัวนี้ดีมันหันน่ะ
อือฮึ ตัวใหญ่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่ในเฮียนแหละ
รู้หรือบ่
ซูนอยู่
ศูนย์ศูนย์มันนี่
ว่าบอกบอกคือโต๊ดดอก
โอ้ยบอกบอกให้ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เตรียมตัวแล้วครับบัดนี้
เจ้าว่างเลยแท้แล้วครับตัวนั้น
ขันเจ้าได้นี่คอยสิเอาแหขึ้นเลย <laughs> ถือถือกลมแล้วนี่
โอ้
เอา
เอา
อีหลีบ่
ว่าอยู่ดีเนาะ
ที่โกมสามหมดเลย
อุ้ยอุ้ย
นั่น
นี่ละมันรุนแรงรุนแรง
ฮะมันก็ยังมามัดถือกี่อยู่
นั่นนั่นนั่น
เอ้ยไล่มันมาไล่มันออกมาทางผิด
เจ้าโจกมันโจกเอาตีนแหตัวนี้
ไปแล้วไปแล้ว
ผมว่าผีแล้ว ตัวนั้นละตัวนั้นละ
จันหนูไหม ตัวนั้นล้ำเงาเลย
ไม่บอกจัดตู้ <laughs> อยู่ นี่คืออีเนี่ยเบิ่งได้
ไอ้โต้งมามุดนะ ไอ้โต้งมามุดนะ
พอหรือบ่
ตีนทางซ้าย
ทางซ้ายนี่บ่
เออนี่เออนี่ละ
ข้าก็ไปทาย
ตีน
จังหวะนี่ตัวใหญ่นะครับวันนี้
ไปอีกรอบสองเขาสิว่าจังได
ด่ากู ด่ากูติ
ปลาดุกปลาดุก
ไปอีกรอบสองพักเก่าอีละ
เอาเด้อนะครับเด้อ
ไม่เลย
เจ้าต้องไปเช็ดตัวแห้งมัน
มาล้างแผลครับบ่
อาเพชรอีกละ โอ้
โหเดือก มาหอดกะสิกำเงียงปลาดุกเลยดิ เหียบักเสือหัก
ตัวจะมูนั่นก็ได้
สิมึนเติบนิดเติบเลยเนาะ
เอ็ดเดเลิกครับหมูหมูเขาเอาป่าวุ่นวุ่นบ่ เพื่อหนังเบิ่งบ่ตี
โอ้ยต้องต้องมาพี่เอาตัวใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาตัว
เอากล้องมุดลงไปเบิ่งแน่ เออแม่นแม่น
ลงออกมาเถอะตัวใหญ่
อยู่ในเหเป็นในป่าอยู่ในเหเลย จะเห็นนี่กันวะ
อย่าไว้อย่าไว้
จะเห็นนี่กันป่าอยู่ในเหอยู่ในนะ
ปลาคอบ่
โอ้โห
อุ้ยหลุดซ้ำปลาดุกโอ้ยหักเงียงซ้ำ
เจ้าพ่อพี่พ่อพี่
เฮ้ยทางไหน
ดูตีนทางขวา งูมันตีนเขาเหยียบสองข้างละ
ตีนไว้ พ่อพ่อไว้
เสร็จแล้วครับ เจ้าวังบ่
จำนั่น
ออกแล้ว
มันออกออกฟังถึง
แปดขา ไม่ใช่มันออกมันขี่
ออกทางทางเขาคุ้ม มันอีกบลง
เป็นร่องห้อยอย่างเงี้ยแถวนั้นนะ
ว้า
โอ้ยนี่
โอ้ผมออกแล้ว
ทางนี้
ไปไปกัน
โอ้ยออกอีหลีครับ
ฮะ
ออกอีหลีได้แล้ว
อยู่หมองเก่า
ได้แล้ว
ได้เฉย สีเสียนเฉย ไอ้แม่บกหัวมา
โอ้ย
เอา เอา เฮ้ยยัง
ไปคุณบอ
เอาอีลีน่ะ
ออกอีหลี
ไปทางไหน
มันเน็กอยู่ข้างเดียว
ไปแล้ว
มาที่โจ๊กมันคือ
นี่อะไรอยู่ โอ้ยมันออก
โจ๊กทำไมดู
เกนนี่เหมันเกน ปีนออกเลย
คุณบอ
ไปไปเกิดจะวัง
ยกเบิ่งอีด้วยฮะมันตาย
อืม หาตุยนี่
ไงลิ
ยังบ่เชื่อข่อยอีกเด้
ระวัง คือออก เฮ้ย เฮ้ยว่าเจ็บบ่
มันป่ายังวะร้องเป็นใจ
ไปแล้วไปแล้ว
มันออกหมดเลย
คอคอคอ
เพื่อขาลุลันวัด
ไปพญานาคหน่อย
เอาไหม
ปลาดุกบ่
ช่วยขึ้นทีอันนี้
ไม่เป็นจังวัง คุณหมอ
หาป่าอยู่น้ำเพื่อนนี่หาอยู่เรื่องบกเรื่องโคก
โอ้สมมุติใหญ่นึงทีเป็นหูเด้อีกไก่ เอาเป็นหู
ใช่ใช่
เอาเรื่องมาไทยเนี่ยบ่มาแล้วมึงไทยนี่
หนึ่งขึ้นอยู่ที่ นี่เป็นไงเจ๊
เป็นหู
สวม
ครับอยู่ฟังแล้วครับ
Five hours later.
งอเฮง
อะไรวะ
อะไรวะ
จะเหยียบประจำเลย
เนี่ยอีกละ
มันเห็นป่าแล้วมันออกป่านั่นจะเอา
มันคือบุพอ
อะไรกันครับนี่
ปะบู
นั่น
โอ้ย
บู
ปลาพี่อ้ายปลาพี่อ้าย
ปลาได้บูอีหลีบูอีหลีนี่
เอาไม่บอกปะบูเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยบูทองหรือบูเงินน่ะ
เอาเอาเอา
เอารถมันสิกินปลาอื่น
บูดำเนี่ย
แม่เยื่อยเลยนี่
เมียอีเอ้ยเอ้ยอะไรวะ
บูดำบูดำ
โอ้ออกออกออกสคริปต์อะไรได้เจ๊
เพื่อนไง ตอนนี้ครับหัวสุกครับ
ทางไหนทางไหน
คอยว่าได้เหยียบอยู่ระหว่างขา เห็นว่า
อ่าครับตอนนี้ฮะ คือเคยขี่มันดิ
<laughs> No, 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 no. <laughs>
โอ้ย
เห็นว่า
อยู่นอกแหพี่
พ่อ
โอ้ย ผู้อ่อนแท้คือผู้ป่านอกแหครับ
ตายเลย
มันตายแล้ว
โว้ยมันตายละ
โอ้ย
เปิดดิ
ปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่จนละบ่
โอ้ขางสี่เลย
ครับไง เอา
หาเบิ่นเบิ่น
เฮ้ไปตาก
กูอยู่ไกลเห็นหนทาง
นี่นะ โอ้มันต้องคึกสัตว์
บักโตบักเจอจกยังละบ่
บ่บ่บ่
เอาเลยไปพี่ออกเฮ็ดหยัง
มือซะเนาะกูว่าเลย
ระดับข่อย
โกมันสามโคตรอะไร
ออริจินอล
โชว์นะ
ชวนน้ำ
เคียงเอาเลยเคียง
เขาเขาเหี่ยวคืน พวกเอาเงินฟัง
โอ้ยบีบีปลายังวะ
ยังยัง
ดุกดุก ดุกแค่แบบ
ทุกแท้
จำได้
กูจำมึงได้บ่
เอาเอาจะบอกไปที่ดุกขึ้นให้เอาแขนมันปักโอ้ยกลัวคนหน่อย
อ๋อเออล่ะเฮียขารถคอ
เอ้าตัวต่ำอยู่เสวะ เฮียตีไงดิ โอ้อยู่นี่โอ้อยู่นี่
ยังอยู่บ่
โอ้ใหญ่เหรอครับ
เฮ้ยกล้อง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 
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยใหญ่ยีหลีจัง ยัง
อยู่ในเหอยู่ป่ะ
อยู่ในเหีย
โอ้โอ้
ดึงแล้ว
บอกแล้วโบโด
ให้เดี๋ยวให้เดี๋ยว
อ้าวกูสิว่าออกฮะ
ออกแล้วออกแล้ว
อ้าว
อีหลีมัน
มองเก่ามันได้นี่น่ะ
ห่วยบ่ โอ้เฮียจะขาด
อืมขาดอยู่ว่าแขไม่แท้
โอ้มันออกแล้วมึงนี่เลย
โอ้ยไงกิลี
โอ้ย
ไงกิลีเมื่อกี้ดิ
จนว่าแขขาดกูขึ้นเลยเนาะ
มึงเป็นเปลี่ยนนี่มันออกมึงนี่นี่
อีกแล้วบานนี้พวกผิดหวัง โชว์หางโชว์หาง โชว์หางก่อน โชว์หางก่อน
สว่างประคอหน่อยเหรอ
โชว์หางเนี่ย
เฮียบ่ นี่ เอ๊ะไงบ่โอ้ยทำกูน้อยกูทำนี้ทวงกันไหนกูปล่อยนะ กูเอาขึ้นเลย
ป่าสำคัญไว้ในโอ่ง
ออกแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
ง่ายอยู่ตัวนี้
โอ้ยชูดเนี่ยทางนี้คือมันชูด
สักลักวัดระดับระดับน้ำไปเลย โชว์นะโชว์
<laughs> No, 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 no.
โชว์นะโชว์
จุระเบิด
โชว์นะโชว์ กูงึดแต่นอกบ้านนี่
บักเก่งเลยเหรอ เอ้าหลุดซ้ำหมดนะ โอ้ตายแล้ว พอใจ จุระเบิด
โชว์ โชว์หางอีกแล้ว
โอ้ยตีเนี่ย
มันมาเล่นตลกมึง
ว่าชูไหน
โอ้
โอ้ยมันแมว
ว้ายคือเหี้ยบักห่าเลย ไงครับจกเอาดีๆ
จกปากมันนั่นจกเหงือก
กูว่าปล่อยอีกแท้
คือสิปล่อยอีกแล้ว
บลับบับบับ
จกเลย หักคอรัดเลย
ยกปาก
เบิดไอ้
<laughs> No, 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 no.
โอ้
ปล่อย
โอ้
ปล่อย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่
ปล่อย
ไอ้แก๊ปบักโลหาไปแล้วไปแล้ว
ปล่อย
ของเพื่ออะไรรู้เลยโอ้ยใจเย็นวันนะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไร